สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด นะคะ อ่า เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี หกแปด ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหา และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อ่า มาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้ เดือนสุดท้ายแห่งปี หกแปด จะเป็นอย่างไรบ้าง The World มาเลย คุณมีเกณฑ์ แม่บอกว่ามีเกณฑ์จะได้ออกเดินทางนะ เดินทางไปท่องไปเที่ยว เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน เออ เวลาที่ The World มาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ คุณก็โอ้โห สุขสบายมาตลอดไม่ใช่ มันหมายความว่ากว่าคุณจะเดินทางมาจะถึงใบสุดท้ายของไพ่ อ่า Major เนี่ยนะ ไพ่ Major The World นี่ก็เป็นไพ่สุดท้ายคุณผ่านตั้งแต่ The Fool มา The Magician มา ผ่านทั้ง The Death ผ่านทั้ง The Devil ผ่านทั้งอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย ผ่านแบบ กว่าจะมาถึงใบสุดท้ายเนี่ยคุณคิดดูว่าชีวิตคุณผจญอะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะ ถูกปะ แต่มันเหมือนกับจะบอกคุณว่า เอ้ย คุณเหมือนกับจะได้ผ่านบททดสอบ จบในวิบากกรรม การได้ผ่านพ้นในเรื่องเอ่อเลวร้ายของชีวิต ณ จุดนี้ ณ เดือนนี้ อาจจะเป็นเดือนแห่งการที่คุณจะได้สุขสม อ่า สุขสมดังใจปรารถนา ชีวิตจะได้อยู่ในจุดที่คุณสุขสบาย จุดที่คุณมีพรั่งพร้อมทุกอย่าง จุดที่คุณอยากจะไปไหนก็ไป อยากจะกินอะไรก็กิน หรือมีเกณฑ์ หลายๆคนนะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปเที่ยวรอบโลกเลยก็เป็นได้เนาะ อืม สุขภาพ สุขภาพ The World มานี่แม่หมอมองว่าโดยพื้นดวงคุณน่าจะเป็นคนแข็งแรง แข็งแรงถึงชนิดที่ว่าอาจจะไปถึงลักษณะการ ท้วมนิดๆได้นะคะ เออ ก็ระวังโรคอ้วนละกันเนาะ เขาเรียกว่าอยู่ดีมีสุขกินเยอะกินแยะ แล้วก็กินจน กินจนอ้วนจนเกินไปนะคะ เออ ก็ระมัดระวังตรงนั้น เนี่ย สัญลักษณ์ของ The World อีกอันหนึ่งสำหรับใบนี้ก็คือสำหรับคนที่ต้องการตั้งครรภ์นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ตั้งครรภ์ได้นะ ถ้าใครอยากจะมีบุตร ทิศทางมาค่อนข้างจะดีเลยเนาะ เปิดมาก็ The World เลยใบแรกมา เอ่อ Page of Wands คุณอาจจะมีเกณฑ์กำลังคิดจะเจรจาธุรกิจไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน หรือขยับขยายธุรกิจสาขาเป็นลักษณะ Import Export หรือเปล่าเอ่ย ทำการค้าเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะ อืม ถ้าคุณจะไปสมัครงานเกี่ยวกับการต่างประเทศ เกี่ยวกับองค์กรต่างชาติไปได้เลยนะ ให้ผลดีกับคุณ หรือหลายๆคนกำลังจะไปเรียนศึกษาเพิ่มเติมแล้วไปทำงานอะไรที่มันเกี่ยวกับการต่างประเทศจะดีกว่า มันเหมือนกับขายเฉพาะสินค้าในไทยมันจะไม่รอดเนาะ ลองไปหาอะไรต่างประเทศมาซื้อมาขายมาแลกมาเปลี่ยนกัน ก็น่าจะเป็นผลดีกับคุณ คุณอาจจะกำลังมองทิศทางอยู่นะคะ เห็นไหมมันเป็นเรื่องของการงานเนาะ การงานแม่หมอมองว่าคุณอาจจะไปติดต่อเจรจาสื่อสารดูทิศทางเรื่องของการงานเจรจาธุรกิจการงาน เออ หลายๆคนไปเที่ยวต่างประเทศไปเดินทางเพื่อไปดู ดูคนที่จะร่วมหุ้นส่วนด้วยได้ ดูธุรกิจว่าจะลงทุนอะไรกับใครยังไงได้ เป็นจังหวะที่ดีสามารถไปได้และปลอดภัยดีนะคะสำหรับการเดินทาง อืม ธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ได้ขยับขยายสาขานะคะ มากขึ้น งานประจำ งานประจำคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เหมือนกับอะไรอะ ไปฝึกงาน ไปดูงาน ไปทำงานที่ต่างประเทศเนาะ หรือบางคนอาจจะไปประจำการที่ต่างประเทศเลยก็ได้ หรือบางคนอาจจะแค่ไปศึกษางาน แล้วก็กลับมาก็ได้นะคะ งานค่อนข้างจะดี โอ้โห มีแต่เรื่องงานล้วนๆเลย <laughs> สำหรับคนราศีกรกฎ เออ งานที่คุณเตรียมตัวเอาไว้หรือรอคอยมานานจะประสบความสำเร็จนะ ธุรกิจส่วนตัวไปเจรจาเถอะค่ะ ประสบความสำเร็จ อ่า ใครที่ต้องการสอบบรรจุราชการก็มีเกณฑ์จะสุขสมหวังนะคะ ถ้าเป็นวัยเรียนมีเกณฑ์จะได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนคอร์สระยะสั้นๆ หรือการฝึกงานต่างประเทศก็ได้หมดนะ ถ้าเป็นวัยทำงานคุณก็เนี่ยค่ะ มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการต่างประเทศเป็นอย่างดี Knight of Cups อืม ใครที่รอคอยคนรักอยู่ คุณมีเกณฑ์จะเจอเจอความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคน อ่า ราศีกรกฎในเดือนนี้ รักของคุณเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เป็นหนุ่มออปป้า เป็นสาว สาวอะไรดีนะ สาวเหมือนพวกลูกครึ่งอะค่ะ ได้นะ เอ่อ ลูกครึ่งค่ะว่าครึ่ง ครึ่งถ้าเกิดคุณอยู่ภาคเหนือ เขาอยู่อีสาน แล้วเขาเป็นคนครึ่งอีสานครึ่งเหนือเนี่ยได้ไหมก็ได้นะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องแบบแบบออปป้าเกาหลีฮ่องกงยุโรปไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นนะคะ อาจจะแค่ต่าง ต่างจังหวัดต่างภูมิภาคก็ได้ ไปจนถึงต่างประเทศก็ได้ ลูกครึ่งก็ครึ่งในไทยครึ่งต่างประเทศได้หมดนะคะ ก็ถือว่าเป็นครึ่งหมดแหละ เอาเป็นว่าเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยแล้วกัน คุณจะได้เจอเจอความรักครั้งใหม่ รักจากการเดินทาง รักจากการทำงานนะคะ เป็นรักที่น่าจะมีความเป็นกัลยาณมิตร แล้วก็สามารถที่จะเกื้อหนุนในธุรกิจด้วยได้ด้วยนะคะ โอ้ยมีแต่ไพ่เรื่องงานงานทั้งนั้นเลย แสดงว่าคนที่อธิษฐานให้แม่หมอลงคลิปเนี้ย ก็ด้วยมันเป็นคลิปแรนดอมเนาะ คุณอาจจะอธิษฐานในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจหรือเปล่าเอ่ยไพ่ก็เลยออกแต่เรื่องงานงานงาน คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ คุณจะมีไอเดียปิ๊งใหม่ในเรื่องของธุรกิจการงานอะเริ่มชีวิตใหม่ใหม่เอี่ยมในทางที่ดีนะ ชีวิตไฟกำลังลุกโชนอะกำลังมีอะไรอะ มี passion กำลังมีไอเดีย จุดประกายความคิดกำลังมีความกระตือรือร้นกำลังมีพลังอะพลังใจ พลังความคิดกำลัง โชติช่วงชัชวาลอยู่เออดังนั้นคุณก็เลยคิดอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นและประสบความสำเร็จด้วยนะ ในเรื่องของความรักก็เป็นรักรักใหม่เอี่ยมได้นะคะ รักในที่นี้อาจจะเป็นรักใหม่เอี่ยมได้ รักที่อาจจะเจอเจอในเรื่องของการงานได้นะคะ สัมพันธ์ในเรื่องของธุรกิจการงานได้ดีด้วย ถ้าใครมีบุตรนะ คุณมีเกณฑ์จะได้บุตร บุตรที่ดี บุตรที่เป็นอภิชาติบุตร บริวารดีไหมบริวารดีค่ะ ดูทรงมาไม่มีไพ่เสียเลยตั้งแต่เปิดมานะ บริวารก็ดีดี ถ้าคุณมีบุตรบุตรก็ฉลาด บุตรก็แบบว่าเรียนเก่งอ่ะ เรียนแบบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งได้สบายสบายเลยนะ สามารถที่จะไปทำงาน อ่าหรือเรียนต่างประเทศได้สบายเลย วันข้างหน้าก็น่าจะมีชีวิตได้ดีได้ดีที่ต่างถิ่นต่างแดนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อ่าสิบไม้เท้า คุณทำงานเหนื่อยเกินไปไหม อาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัว แต่ คือเข้าใจแหละ โอกาสชีวิตคนเราอ่ะมันไม่ได้มาบ่อยๆเนาะ ในในเดือนเนี้ย มันเหมือนกับคุณจะจับอะไรอ่ะ มันก็เป็นเงินเป็นทอง ไปซะหมด มีคนมาเจรจา มาเป็นหุ้นส่วน มีคนมาเสนอธุรกิจ สามารถที่จะขยับขยายธุรกิจไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นได้ มันก็ทำให้คุณอะไรก็อยากจะทำหมด เพราะโอกาสมันมาพร้อมกันไง ทีนี้ถามว่าทำหมดได้ไหมมันก็ได้นะ แต่คุณต้องพักผ่อนด้วยเนาะ ต้องระมัดระวังสุขภาพด้วย งานไหนๆเนี่ยถ้ามันรู้สึกว่าเหนื่อยเกินไป คุณก็แบ่งเบาภาระให้กับบริวารหรือบุตรหลานทำบ้าง ถ้าคุณมีภาระจะต้องคอยดูทุกคนในครอบครัวเครือญาติของคุณอะ ถ้าคนที่คุณดูแลเนี่ยไม้เท้ามันแข็งแรงนี่เขาแข็งแรงกว่าคุณอีก <laughs> ถ้าดูตามสภาพดูสิ ดูคุณแบกก่อน คนแบกนี่จะ แม่บอกว่าจะสลบแล้วละมั้ง แล้วคุณดูไม้เท้าที่แบกสิ โอ้โห อุดมสมบูรณ์ แข็งแรงกำยำเหลือเกิน พร้อมที่จะออกดอกออกผลแล้วอ่ะคุณ คุณไม่จำเป็นต้องแบกเขานะคะ เขาสามารถไปทำมาหากินของเขาได้แล้วเนาะ ปลดปล่อยให้เขาไปทำมาหากินบ้างนะคะ เออ ไม่ต้องแบกเยอะขนาดนั้น งานงานอะไรก็แบ่งให้บริวารทำบ้างนะคะ จะได้ไม่เหนื่อยจนเกินไป รู้แหละว่าธุรกิจมันกำลังดีอ่ะ ตัวนั้นก็น่าสนใจ ตัวนี้ก็น่าสนใจ คนนั้นก็ติดต่อเข้ามา คนนี้ก็ติดต่อเข้ามา งานมันดีเข้ามาพร้อมๆกันเนาะ เออ ก็ ก็มันก็น่าสนใจทุกงานในเศรษฐกิจยามนี้มันก็ไม่ใช่ว่า จะจังหวะดีกันทุกคนในเรื่องของการงานเนาะ แต่ของคุณจังหวะดีมาก มันดีมาก แต่คุณก็ต้องแบ่ง แบ่งเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ ด้วยนะคะ โอ้ The Justice เอ่อ ใครที่ อ่า ในเรื่องของความรักนะ ในเรื่องของความรักแม่หมอว่าใครที่มีคู่รักอยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่จะได้จดทะเบียนสมรสเข้าสู่ประตูวิวาห์ แล้วก็ออกไปฮันนีมูนได้นะคะ เป็นเดือนที่ดีในเรื่องของรักในเรื่องของงาน งานถ้ามีการเจรจาติดต่อเซ็นเอกสาร โครงการใดๆจะประสบความสำเร็จเนี่ยใครบรรจุราชการก็มีเกณฑ์จะได้บรรจุราชการนะ มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เป็นทิศทางที่ดีสำหรับคุณนะคะ อืมมีเกณฑ์จะได้ขยับขึ้นในตำแหน่งที่สูงไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนๆก็ตามจะมีคนเหมือนกับ เขาอาจจะเห็นความสามารถของคุณอะแล้วก็ขยับคุณอะเลื่อนขั้นคุณได้นะคะ แต่ธรรมดานะเวลาที่เรางานเราก้าวกระโดดเร็ว มันก็จะมีคนที่คอยอิจฉาริษยาและหมั่นไส้มันเป็นเรื่องปกติเนาะ อันนั้นก็ไม่ต้องสนใจ แต่ตัวคุณเองถ้าคุณเป็นคนที่อะไรว่าไงอ่ะ เก่งนะ คุณเป็นคนเก่ง แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีอัตราสูง หรือมีอารมณ์ร้อน หรือมีคำพูดที่ตรงจนเกินไป ก็ขอให้คุณลดตรงนี้ลงสักหน่อยนึง เพื่อที่ว่า อ่าศัตรูอ่ะจะได้ไม่เพิ่มเยอะขึ้นนะคะ <coughs> อ่าดูต่อไปสิ Knight of Wands มีแต่การเดินทางเรื่องงานงานงาน เฮ้ย งานจริงๆ คุณดูสิเปิดหน้าไพ่งานนี่แทบจะหมดทั้งชุดอยู่แล้วมั้งเนี่ย <laughs> มีการเดินทางไปทำงานเรื่องของงานนะคะ ไปรับตำแหน่งในเรื่องของการงาน คู่ก็เป็นคนต่างถิ่นแดนไกล มีเกณฑ์จะเดินทางมาหาคุณด้วยนะคะ Knight of Pentacles ดูสิเงินโคตรดีเลยอ่ะ ขนาดสับไพ่แล้วสับไพ่อีกไพ่ดีๆยังขึ้นตลอดเลย ไม่มีไพ่เสียเลยอ่ะ เอ่อ ทำธุรกิจการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นลงทุนเรื่องบิตคอยน์เรื่องเหรียญเรื่องอะไรเทรดอะไรก็แล้วแต่คุณมีเกณฑ์ที่จะการเงินจะสะพัดดีมาก เงินมีสามงานก็สะพัดสามงาน เงินมีสี่เอ่องานมีสี่อย่างก็สะพัดสี่อย่างนะคะพูดง่ายๆคุณก็เลยรวบมันเอาหมดทุกงาน คุณก็เลยเหนื่อยเหนื่อยกับการทำงานไง มันเป็นจังหวะที่ได้ขยับขยายเนาะ <laughs> ถ้าเป็นแม่หมอนะ มีสักห้างานแล้วทุกงานรายได้กำลังดีอย่างเงี้ยโอ้การลงทุนกำลังดีแม่หมอก็เอาทั้งห้างานเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> เข้าใจคุณเนาะแต่ว่าหาเวลาพักผ่อนเยอะๆด้วยนะคะสิบถ้วยอะไรจะปานนั้น เออได้แต่งงานได้สุขสมหวังได้สร้างครอบครัวอย่างมีความสุข คู่ของคุณน่ะมีฐานะที่มั่นคงเป็นนักธุรกิจเป็นนักธุรกิจไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะเป็นนักธุรกิจมีตำแหน่งที่มั่นคงด้วยหาเงินเก่งเก่งกันทั้งบ้านเลย <laughs> พูดง่ายๆเขาเก่งกันทั้งบ้านมีเกณฑ์จะได้มีครอบครัวที่มีความสุขคำว่ามีครอบครัวที่มีความสุขคือ มีความสุขยืนยาวค่ะยืนยาวไปจนแก่จนเฒ่าเลยบางคนมีเกณฑ์จะได้ปักหลัก สร้างหลักปักฐานที่ต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะถ้าไม่ต่างถิ่นต่างแดนส่วนมากอยู่ในประเทศไทยคุณก็อาจจะได้ไปอยู่ในที่เป็นหมู่เกาะค่ะ เกาะสมุยเอ่ยเกาะอะไรต่อมีอะไรเอ่ยนะคะอืมได้นะ อืมสามเหรียญปะเอาเอาเข้าไปมีแต่งานกับเงิน เงินธุรกิจเงินโครงการเงินการลงทุนประสบความสำเร็จได้เงินก้อนก้อนก้อนใหญ่มาจริงๆเงินได้แบบง่ายๆอะชิวๆอะทำนิดๆหน่อยๆแต่ได้มาเยอะๆอย่างเช่นคนเล่นหุ้นอะ คนเล่นหุ้น คนเล่นเทรดทองก็ดีเงี้ยลงทุนไปแต่คุณไม่ต้องไปแบกจอบแบกเสียมแบกอะไรไงคุณนั่งนั่งเก็งกำไรอ่ะเนี่ยมันได้มา ได้มาเยอะแยะเลย เยอะเยอะเยอะ เอ่อบางคนทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกอสังหาเกี่ยวกับพวกการสถาปนิกก็ดีการก่อสร้างก็ดีการเจรจาลงทุนโครงการใหญ่ๆเกี่ยวกับ การต่างประเทศเนี่ยประสบความสำเร็จดีเยี่ยมนะคะได้เงินได้ทองเตรียมนับเงินนับทองกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วค่ะเอาไพ่ไพ่ติดมาสองใบ เขาบอกว่าเอ่อคุณก็ต้องคนเรามันก็ต้องมีส่วนเสียบ้างเนาะระวังอย่าไว้ใจคนใกล้ชิดของคุณนะคะบางทีคนใกล้ชิดของคุณนะเขาเห็นคุณการเงินดีอ่ะเขาอาจจะ อ่าระวังคนโกงอ่ะเออระวังคนโกงระวังคนหักหลังนะคะระวังคนเจ้าเล่ห์ที่อยู่ใกล้ตัวคุณละกันเนาะนิดๆหน่อยๆตรงนี้คุณจะเซ็นเอกสารสัญญาอะไรกับใครให้ระมัดระวังให้มากๆนะคะ อ่าดูดูเอกสารสัญญาให้ชัดเจนละกันเพราะว่าเห็นคุณลงทุนเยอะอะลงทุนเยอะหลากหลายงานมากเลย อ่า Queen of Cup Queen of Cup เจ็ดเหรียญรอคอยรอคอยรอคอยการลงทุนเพิ่มคุณมี คุณมีทิศทางจะลงทุนงานกิจการอะไรเพิ่มอีกสักอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามา แต่เขาบอกว่าการลงทุนใหม่ในรอบนี้อันนี้ไม่ไม่นับรวม โครงการเก่าที่คุณลงทุนไปเนาะที่คุณรอรับผลอยู่รอรับผลิตผลอยู่ในเดือนนี้แต่ถ้าคุณคิดจะลงทุนใหม่ กับใครในเดือนนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาให้มากๆนะคะว่าระวังการบิดพลิ้วระวังการมีปัญหาระวังการสอดไส้ระวังการคดโกงได้เนาะดังนั้นการจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมในเดือนนี้ก็พิจารณาให้รอบคอบละกันนะคะ อืม เก้าไม้เท้าก็เชื่อว่าคุณก็มีความมีความมีความรอบคอบอยู่นะคะมีความที่ ที่ไม่ไม่ได้เชื่อใจใครซะจนเต็มร้อยนั่นก็เป็นคุณสมบัติที่ดีเนาะคุณสมบัติที่ดีคนเราทำอะไรต้องเผื่อเอาไว้ด้วยนะคะ The Strength The Strength เอ่อ ความรักไม่ได้ขึ้นเลยนะในในคลิปนี้ขึ้นก็ขึ้นเหมือนกับว่ารักเป็นการรักแบบ รักแบบถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วอะค่ะคุณมีเกณฑ์จะได้ จะได้แต่งงานเป็นครอบครัวแต่สำหรับใครที่ไม่ได้มีความรัก ถ้าใครไม่ได้มีความรักคุณสามารถที่จะอยู่คนเดียวของคุณได้แบบ ชิลๆสวยๆหล่อๆรวยๆได้แต่ถ้าคุณรอคอยคู่ครองคนรักของคุณที่มีการตกลงกันเอาไว้ว่าจะมาแต่งงานกันจะมาจดทะเบียนกันในเดือนนี้ก็จะประสบผลสำเร็จนะประสบผลสำเร็จ ยกเว้นกรณีที่เป็น รักใหม่เข้ามารักใหม่เข้ามามันเป็นการเริ่มต้นสานสัมพันธ์ในเรื่องของความรักและเป็นลักษณะการที่รักจะมีการร่วมลงทุนธุรกิจกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยมีไพ่เจ็ดดาบมาไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนใหม่ หรือว่าคนรักใหม่ที่เข้ามาแล้วถ้าเขาพูดถึงเรื่องของการลงทุนและการเงินมันมีเจ็ดดาบเตือนให้ดูให้รอบคอบด้วยว่าเขามาสุจริตใจจริงหรือไม่นะคะ แต่ถ้าคนมีความรักคนเดิมอยู่แล้วรอคอยอยู่อันนี้จะสมหวังแต่ถ้ามีคนใหม่เข้ามาคบกันได้สามวันแล้วบอกชวนลงทุนอันนี้คิดให้ดีๆนะคะไพ่เตือนเอาไว้เนาะ เอ่อ The Devil เห็นปะไพ่เตือนเอาไว้การถูกหลอกถูกโกง คนที่จะมาเป็นหุ้นส่วนในเดือนนี้การทำธุรกิจใหม่นะไม่ใช่ตัวเดิม แล้วก็ระมัดระวังคนที่เข้ามาในรูปของคนรักก็อย่างที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่มีใครหรอกหนึ่งอาทิตย์รักเธอแทบตายอ่ะคนเรารู้จักกันเป็นสี่ห้าปียังไม่รักแทบตายเลยเอออยู่ดีๆมามาหนึ่งอาทิตย์ฉันรักเธอเหลือเกินที่รักฉันขาดเธอไม่ได้ฉันจะตายแล้วเธอรีบโอนเงินมาหน่อยนั่นน่ะมิจฉาชีพนะคะระวังอย่าไปหลงกลตรงนี้นะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเพราะบางทีการที่คุณมีเงินมากมายมิจฉาชีพหรือคนใกล้ชิดเขาอาจจะรู้หรือศัตรูคุณเขาอาจจะรู้ว่าคุณมีการเงินดีเขาอาจจะพยายามหลอกล่อคุณในเรื่องของการเงินการทองโดยการเข้ามาในรูปแบบสานสัมพันธ์ที่เป็นคนรักได้ นะกรณีที่เป็นคนรักใหม่เข้ามาใน ในใน ในเดือนนี้แต่ถ้าเป็นคนที่คุณรู้จักคุ้นเคยอยู่แล้วแล้วมีการพัฒนาความสัมพันธ์อันเนี้ยดีนะคะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อเนื่องไปถึงขั้นแต่งงานกันได้เจ็ดไม้เท้าไพ่จบห้าเหรียญเห็นไหมระวังระวังสูญเสียเงินก้อนอันเนื่องมาจากถูกหลอกถูกโกงได้นะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนการเงินดีก็จริงแต่ คนตั้งใจจะมาหลอกมันก็เยอะดังนั้นถ้าคุณรวยคุณก็อย่าไปประกาศความอู้ฟู่ให้ใครรู้ ถ้ามีใครเข้ามาในเรื่องของความรักในเดือนนี้ดูให้ดีๆนะคะว่าเขามีคู่ของเขาไหมเขาเป็นมิจฉาชีพไหมเจตนาจะมาหลอกลวงทรัพย์สินคุณหรือเปล่า แต่ถ้าใครที่มีคดีความในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือธุรกิจใดๆก็ตามในเดือนนี้คุณจะชนะความได้เงินก้อนมานะคะ ใครที่รอคอยอะไรอยู่หรือใครที่มีความเพียรเพียรพยายามจะทำธุรกิจอะไรก็ตามด้วยตัวของคุณเองประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะคะเอาเป็นว่าเดือนนี้คุณแทบจะไม่ได้มีอะไรเสียเลยมีแต่เรื่องเงินเงินทองทองและเรื่องงานเข้ามาเต็มที่ความรักก็สุขสมหวังดียกเว้นถ้าเป็นคนใหม่ที่เข้ามาแล้วเจอเจอกันโดยบังเอิญแล้วคบกันได้ไม่นานก็พูดถึงเรื่องเงิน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 น่ะ อันนี้อย่าไปไว้ใจนะคะมีเกณฑ์จะมาหลอกมาโกงได้นะอ่ะโอเคค่ะสุขสมตามหน้าไพ่นะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ